ว่า แฟนเพลงเมตตา ร้านยายภาพแฟนขอบคุณครับท่านอาจารย์เอ็มวันนี้มาปรับขึ้นเสียงให้นะครับ ครับวันนี้ เอ็มซาว มาถึงที่เลย
ใช้ power ผมแค่ตัวเดียวครับผม เป็น power ที่ พี่พุทธนะครับ ส่งไป modify
โลโล ทนรอพี่บ้าง จะหาทางแวะไป
ตู้เทอร์โบ 18 นิ้วนะครับ
ให้เห็นใจคนมีเมีย
ไม่รู้แกซื้อมาจากไหน
ผู้จอบลอยสิลงบ้าน
เสียงกลาง
รอ
15
บ่นานเดินออกเมียเพอเจอกันไหมข้ามเอ่ย ถึงมาเป็นเมียใหญ่พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย
ใช้มิกเซอร์ตัวเดียวนะครับ
เอ้ย โอ้
อันโต้เก่าๆตัวนี้นะครับ
โอ้ ครับสวัสดีครับลูกสังสรรค์ครับ ส่งท้ายหลังปีใหม่ โดยอาจารย์เอ็ม วันนี้มาปรับขึ้นเสียงนะครับ ทดสอบเสียง เห็น คนมีเมีย เคลียร์ปัญหาทุกวัน จะแบ่งปัน เวลาไปหาสาววัยเธอก็รู้ ว่าพี่รักเจ้าเพียงใด เฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยา ไม่ใช่กลัว เพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะ พี่จะไปหา ที่รักจ้า อย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังใดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยฝากเคยปล่อยอดใจคอยรอเวลา ยอมเสียสาวไม่ให้ขอบคุณบ้างพี่ ได้รู้อยู่แก่ใจ ว่าไม่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมว ชื่นชมแล้วรถ